สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพลอยขออนุญาตฝากร้านกุหลาบออนไลน์ของพลอยเองค่ะ ชื่อร้าน missrose.cnx เลือกซื้อเลือกหากันได้บน Facebook เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายเพียงช่องทางเดียวคือบน Facebook ค่ะ ส่งตรงจากสวนกุหลาบเชียงใหม่ ราคาจับต้องได้ร้าน missrose.cnx ค่ะ ในเรื่องของทำเลปลูกดอกกุหลาบนั้นนะคะ ให้เลือกทำเลที่ไม่ปลูกใกล้กับต้นไม้ที่เป็นโรค เป็นเชื้อราอะไรพวกนี้นะคะ เพราะจะส่งผลทำให้กุหลาบของเราเนี่ยติดเชื้อไปด้วย เนี่ยค่ะ เหมือนตัวอย่างบ้านพลอยเนี่ยค่ะ คือตอนปลูกเนี่ย เราปลูกดอกแครไว้ก่อน เนาะ แล้วเราก็ลืมไปนะคะว่าดอกแครเนี่ยเขา เหมือนมีอะไรดำๆอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อราหรืออะไร เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยดำๆมันเนี่ย เราก็ลืมนะคะ ปรากฏ เราปลูกกุหลาบอยู่ใต้ต้นดอกแคร ปัญหาก็เป็นเลยค่ะ เนี่ย มันก็จะแบบ มีดำๆด่างๆลงมาเปื้อนกับกุหลาบ แต่ถามว่ากุหลาบเป็นโรคไหม ก็ไม่เป็นโรคนะคะ เพียงแต่ว่าเนี่ยค่ะ มันเช็ดออกได้ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเชื้อราหรือเป็นอะไร เนี่ยทำให้กุหลาบเราไม่สวย ต้นดูโทรมดูอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังออกดอกดกอยู่นะคะ เดี๋ยวว่างๆว่าจะขุดแล้วก็ไปปลูกที่ใหม่ แต่ดูแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็อาจจะอยู่ที่เดิม เพราะจากการสังเกตเนี่ยเขาก็คือ ไม่ได้เป็นโรคอะแต่ว่ามันก็จะเปื้อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าทำเลเนี่ยพยายามหาที่ปลูกที่ไม่อยู่ใกล้กับต้นไม้ที่เป็นโรค มีแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่รบกวนเขา เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ข้อที่2อย่าปลูกชิดกัน เพราะกุหลาบเนี่ยเขาจะขยายออกด้านข้างเรื่อยๆ เพราะเขาจะเป็นพุ่ม แต่ทีเนี้ยตอนพลอยปลูกอ่ะ ก็ลืมเหมือนกันค่ะ เห็นไหม จะปลูกชิดๆกันเลย เนี่ยต้องมีการขุดออกบ้างนะคะ ไม่งั้นเนี่ยพอเขาโตมา มันก็จะชนกันชิดกันเกินไป จริงๆแล้วความห่างจะต้องอยู่ที่อย่างน้อย1เมตรนะคะ เราจะต้องปรุงดินเองเนาะ ถ้าเกิดเราปลูกในกระถางต้นไม้ จะมีดินอยู่2ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ข้าวเปลือก1ส่วน ขี้วัวอีก1ส่วน เพราะอะไรเราต้องใช้4ตัวนี้ เพราะว่าเวลาเขาผสมออกมาเห็นไหมคะ เนี่ย มันจะร่วนซุยค่ะ มันจะไม่แข็ง รากกุหลาบจะเดินดี ในอัตรา 2 1 1 1 เนาะ แล้วขี้วัวเนี่ย เราจะใส่แค่ครั้งแรก เท่านั้นที่เราปรุงดินแล้วก็ปลูกลงไปในกระถางนะคะ หลังจากนั้น เราก็ไม่ได้ให้แล้ว เพราะว่าเราจะให้ปุ๋ยเคมีไปตลอดเลยนะคะ ซึ่งมันก็เพียงพอไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยขี้วัวอีกแล้วนะคะ1 ปีที่ผ่านมาพบว่ากุหลาบสามารถอยู่ในกระถางต้นไม้ได้นะคะ ถ้าเกิดมีสารอาหารเพียงพออย่างต้นนี้เขาก็อายุ1 ปีแล้วค่ะ เห็นไหมพุ่มใหญ่เลย นี่เพิ่งตัดดอกเขาทิ้งไปนะคะ ก็เลยไม่เห็นดอกเนาะ อันนี้ก็กระถางขนาด10 นิ้วค่ะ ทีนี้เวลาเราปลูกเนี่ย เวลาเราได้มาเป็นถุงแบบนี้ค่ะ สังเกตดูนะว่าที่อยู่ ด้านในเนี่ย มันจะมีดินแค่ตรงที่เราปลูกกุหลาบ ส่วนรอบๆเนี่ยจะเป็นกาบ เป็นแกบ ขอโทษค่ะ เป็นแกบ เป็นข้าวเปลือก ซึ่งไม่มีดินเลย เห็นไหม ลองไปสังเกตกุหลาบตัวเองดูนะ มันจะไม่มีดินปนเลย ดังนั้นเวลาเราปลูกลงในกระถางเนี่ย เราก็ควรจะเอาเปลือกมันออกนะคะ เอาออกซะ แต่อย่าหมด เพราะว่ารากของกุหลาบจะเสียหาย ให้เหลือไว้แค่นี้ค่ะ ดินที่อยู่ตรงต้นนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ1กำปั้นมือค่ะ ในถุงเนี้ย ดินจะมีอยู่แค่นั้น เนี่ย เท่านี้หนึ่งกำปั้นมือนะคะ ก็เหลือไว้ อย่าให้รากเขาเสียหายเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาปลูกในนี้นะคะ ลงในกระถาง แล้วก็ใช้ดินที่เราปรุงนะคะ ใส่เข้าไป ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาไว้ในที่ ร่ม หรือว่า รำไร ก็ได้
อย่างของพลอยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะโดนแดดแค่ช่วง 10 โมงถึง 11 โมงเท่านั้นนะคะ
พอหลังจากเที่ยงปุ๊บก็จะร่มเลยนะคะ ไม่มีแดดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแดดรำไรนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง ปลูกลงในกระถาง มีการเอาเปลือกเขาออกนะคะ พวกข้าวเปลือกเอยแกบเอยเอาออก ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรง อย่าให้เขาไปโดนแดดโดยตรงนะคะ ให้อยู่ประมาณสัก 2 อาทิตย์ถึง1 เดือน ค่อยๆดูอาการเขาก่อน นะคะ พอเขาแข็งแรงดีแล้ว หลังจากนั้นผ่านไปสัก2 อาทิตย์ก็ให้เริ่มให้ปุ๋ยได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะปลูกลงดินใช่ไหมคะ ขุดหลุมขึ้นมาเนาะ พอประมาณ 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วนำกุหลาบถุงของเราเนี่ยแหละค่ะ ปลูกลงไปทั้งถุงเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องเอาแกลบหรืออะไรออกทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเอาถุงนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปในหลุมได้เลย แล้วกลบดินได้เลยนะคะ ถ้าเป็นดินไม่ค่อยดีก็ให้ปรุงดินที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ปรุงดินเองแล้วใส่กลบเข้าไป แต่ถ้าดินที่บ้านคุณผู้ชมมันดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องปรุงดิน ก็คือกลบดินของที่บ้านไปได้เลย แล้วก็ใส่ขี้วัวให้เขา สัก1กำปั้นมือนะคะ อันนี้คือในกรณีที่ดินดีนะแต่ว่าเวลาปลูกลงดินนะคะ ไม่ต้องเอา ข้าวเปลือกหรือแกลบออกเนี่ย เป็นเพราะว่าพอลงดินไปแล้วเนี่ย รากกุหลาบมันสามารถเดินไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะไปตามดินที่เราปลูกนั่นแหละค่ะ รากก็จะขยายไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ส่วนในพวกแกลบข้าวเปลือกต่างๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเอง หลังจากนั้นก็ พัก 1 อาทิตย์นะคะ อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเคมีเนาะ ผ่านไปสัก 7-10 วันค่ะ ก็ให้เริ่มใส่ปุ๋ยเคมีให้เขาได้เลย สำหรับการให้ปุ๋ยกุหลาบที่ปลูกในกระถาง หรือในถุง แล้วก็ปลูกในดินนะคะ อัตราส่วนการให้ปุ๋ยเท่ากันเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะใช้ปุ๋ย2ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยบำรุงใบ ชื่อเขาคือยี่ห้อตราเรือใบ สูตร 16 16 16 หรือที่เรียกว่า 16 เสมอนะคะ แล้วก็ตัวที่2 ตัวนี้บำรุงดอกค่ะ เร่งดอกให้ดอกมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็ยี่ห้อตราเรือใบเหมือนกัน สูตร 8 24 24 ค่ะ วิธีให้นะคะ เราก็ จะใช้ช้อนกาแฟที่เราชงกาแฟเนี่ยแหละค่ะ เป็นมาตราวัด ก็ 1 ช้อนกาแฟค่ะ อย่างละ 1 ช้อนกาแฟนะคะ บำรุงใบ บำรุงดอก อย่าให้พูนนะคะ ให้พอดีช้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมากเกินไป อย่างละ1อันนี้สำหรับกระถางนะคะ สำหรับถุงก็เหมือนกันค่ะ วิธีเดียวกัน ค่ะ ตักยากนิดนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ ประมาณนี้ เนี้ยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ สำหรับต้นที่ปลูกลงดินก็เหมือนกันค่ะ ใส่เลย 1 ช้อนกาแฟ นี่ค่ะ 1 ช้อนกาแฟ แค่นี้เองค่ะ ปุ๋ยเขาจะมีลักษณะคล้ายกันมากนะคะ อันนี้บำรุงดอกเนาะ อันนี้บำรุงใบ เห็นไหม เป็นสีฟ้าคล้ายกันเลย เราหาซื้อได้นะคะ ตามท้องตลาดแล้วก็ร้านค้าทั่วไป เขาจะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 25 ถึง 30 บาท เสร็จก็รดน้ำได้เลยนะคะ เขาจะละลายเร็วมาก เห็นไหมคะ เขาจะละลายเร็วนะคะ ทำให้กุหลาบนั้นเนี่ย ดึงสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยเนี่ยไปกินไปใช้ได้เลยค่ะทันที ทางร้านของเราเนี่ยจะใช้ปุ๋ยอยู่แค่ 3 อย่างคือขี้วัว ปุ๋ยสีฟ้า 2 ตัวของยี่ห้อตราเรือใบสูตร 16 16 16 และก็ 8 24 24 เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งผลก็ออกมาตามที่เห็นนี่เลยค่ะ กุหลาบเขาก็จะแข็งแรงนะคะ สวยงาม มีดอกดกค่ะ ไอ้ที่บางต้นไม่ค่อยเห็นดอกก็เป็นเพราะว่าเราตัดไปแล้วนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ ปลูกมา 7 เดือน คอเดสจูบิลี่ค่ะ สูง กิ่งก็แข็งแรงมากนะคะ ดอกดกด้วยค่ะ เห็นไหม ดอกใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลย เราใช้ปุ๋ย2ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ขอย้ำว่าวิธีทั้งหมดที่เราได้เสนอไปนั้น ไม่ใช่ทฤษฎีหรือวิธีที่ดีที่สุดแต่เพียงเป็นประสบการณ์ของร้านเราที่ว่า ใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วมันดีมันไม่เปลืองค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาแชร์ให้กับคนรักกุหลาบจะได้นำไป ปรับใช้นะคะสำหรับ มือใหม่หัดปลูกที่ยังไม่มีแนวทางนะคะว่าจะปลูกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่ค่อยมาก ก็เหมาะสำหรับมือใหม่หัดปลูกด้วยค่ะ ใส่ปุ๋ยให้กุหลาบทุกๆอาทิตย์ อาทิตย์ละ1ครั้ง วันไหนก็ได้นะคะ คุณผู้ชมอย่างที่ร้านเนี่ยก็จะใส่ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เราก็จะจำของเราเองว่าเอ๊ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วนะ เราต้องใส่กุหลาบ ต้องใส่ปุ๋ยให้กุหลาบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยต้องใส่ทุกสัปดาห์นะคะ หรือ10วันก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารอบวันช้ากว่า10วันเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยได้กินสารอาหารเนาะ ที่ตัดดอกทิ้งนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ ให้เราเลือกบริเวณที่ มีกิ่งแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมดูนะ ตรงเนี้ย เขาจะอ่อนๆอยู่ ไม่แนะนำให้ตัด เพราะเขาจะงอกยาก ให้เราตัดตรงบริเวณที่มีความแข็งๆหน่อยเห็นไหม ที่มันมีหนามๆเนี่ย ตรงนี้เลย ถ้าตรงนี้เนี่ยมันจะอ่อนเห็นไหมคะ เขาจะ อ่อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใบใหม่ก็จะแตกยากนะคะ ให้ตัดตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ให้มันแข็งๆหน่อย หรือจะให้บริเวณลงมาก็แล้วแต่ค่ะ แต่ด้วยความที่เราเสียดายความสูงของกิ่งเนาะ เขาจะได้สูงไวๆ แล้วก็พยายามตัดบริเวณที่เขาแข็งแรง แต่ก็ตัดแล้วยังยาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาจะได้ยาวแล้วก็สูง ได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค ตัดเลย ชึบ เสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งใบนะคะ คุณผู้ชมคะลองสังเกตดูตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีเล็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือ จะมียอดแตกออกมาใหม่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ตรงข้อของใบเลย ดังนั้นเวลาเรา ตัดใบเขาออกเนี่ย ไอ้ยอดใหม่ที่พร้อมจะออกตรงนี้ค่ะ เขาก็จะออกง่าย ก็จะกลายเป็น ใบใหม่ แล้วก็แตกดอกใหม่ให้เราชม ก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะ ถ้าเราไม่ตัดใบให้เขาเนี่ย เขาก็จะ ไม่มีที่ออกเนาะ ต้นก็จะไม่ค่อยมีดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดทิ้งไปเลย ค่ะ ตัดให้เขาไปเลยนะคะ ตัดสัก 4 ใบค่ะ ไปละ2เนาะ 3 4 โอเคเนี่ยค่ะ ตัดประมาณ4ใบ5ใบประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ย เห็นไหมก็จะมีกิ่ง ที่ไม่มีใบอ่ะประมาณ1ฝ่ามือ เนี่ยค่ะ ทีเนี้ย หลังจากนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูมันจะมีใบออกใหม่บริเวณนี้ อีกประมาณสัก1อาทิตย์ค่ะ ก็จะมีใบใหม่ออก อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราตัดใบทิ้ง 4-5 ใบแล้วเหลือไว้แต่กิ่งนิดนึงนะคะ ปรากฏว่า1อาทิตย์ผ่านไปเนี่ยเขาก็แตกยอดแตกใบใหม่นะคะ เห็นไหม นี่เลย ออกใหม่ตึ๊บ1ที่2ที่นะคะ แล้วก็ยอดเขาอีกที่ก็เป็น3 ถ้าเราไม่ตัดใบทิ้งให้เขานะคะ ตัดแต่ดอกเนี่ย มันก็จะไม่มีบริเวณให้ใบใหม่เนี่ยเขาออกมา ดังนั้นเวลาเราตัดดอกทิ้ง ก็ควรจะตัดใบด้วยสัก 4-5 ใบค่ะคุณผู้ชม นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เห็นไหมคะ พอเราตัดใบเก่าทิ้งไปใบใหม่ก็จะงอกออกมาเลยนะคะ รอยตัดเดิมเขาใช่ไหมคะ เราตัดดอกเข้าไปก็ตัดใบให้ด้วยค่ะ ทีนี้ลองสังเกตนะคะ บริเวณที่เราตัดใบทิ้งอะค่ะ มันก็คือจะออกตรงนั้นเลย นะ เราตัดใบตรงไหน ต้นใหม่ก็จะออกตรงนั้นนะคะ มีอีกเคสหนึ่งนะคะ สมมติว่าเรากำลังจะตัดดอกใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ไล่จากดอกมาเลยนะที่เหี่ยวแห้งที่เราจะตัด เห็นไหมคะ มีแตกยอดใหม่แล้วนะคะ ทั้งๆที่ใบเนี่ยยังไม่ได้โดนตัดทิ้ง อันนี้ก็อีกเคสหนึ่ง คือบางสายพันธุ์เนี่ยเห็นไหม ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ตัดใบให้เขา แต่เขาก็พยายามที่จะงอก แล้วก็แตกยอดใหม่ ดังนั้นเวลาเราตัดอย่าไปตัดเขาทิ้งนะคะ เสียดาย ก็คือเราก็ต้องช่วยเขาค่ะ ดังนั้นก็ ให้ตัดบริเวณที่ มียอดแตกตรงนั้นนะคะ มันแตกตรงไหนก็ตัดตรงนั้นนะคะ เงี้ย แค่เนี้ย จะได้เป็นการช่วยเหลือเขานะคะ ให้เขาได้แตกไวๆ เนาะ แล้วก็ไอ้ใบเดิมเนี่ยจะได้ไม่ไปแย่งสารอาหารเขาด้วยนะคะ ก็ตัดเลยค่ะ แค่นี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านล่างก็ตัดให้เขาด้วย เห็นไหมด้านล่างเขาก็มีงอกมาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็ช่วยเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าใบเดิมเนี่ยจะไปแย่งสารอาหารเขาได้เนาะ แล้วก็ตัดให้เขา แต่งให้เขา แค่เนี้ย เห็นไหมคะ ชึบ นี่ แล้วจะมีอีกเคสหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหัวตันนะคะ หัวตันในที่นี้ก็คือว่า มันไม่ยอมงอกเป็น ยังไงดีอะคือไม่ยอมออกดอกอะค่ะ ก็คือมันตันนะคะเห็นไหมอย่างยอดนี้ ใช่ไหมคะปกติเนี่ยมันจะต้องมียอดแบบนี้ พอเขามีใบเขาก็ต้องมีดอกออกมาด้วยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่อย่างเคสเนี้ยเขามีใบใหม่ก็จริงแต่เขาไม่ยอมออกดอกก็เลยเรียกว่าหัวตันนะคะ เราก็เลยต้องมีวิธีการช่วยเหลือเขาไม่ให้ตันนะคะ นั่นก็คือการ ตัดแต่งนั่นเอง เราก็ ตัดใบเขาทิ้งนะคะ แล้วก็ตัดเขาทิ้งไปเลย ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีเดิม ก็ อย่างนี้นะคะ ตัดใบทิ้งค่ะ 4 ใบเนาะ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ ออกสัก 3-4 ใบก็โอเคละ เนี่ยค่ะ หัวมันตันนะคะ ต่อไปก็จะได้ไม่ตันเนาะ เห็นไหม ใบที่พร้อมที่จะออกใหม่ ก็เห็นเป็นปุ่มละ ก็อีกสัก1 อาทิตย์ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ กับอีกแบบหนึ่งนะคะ หัวตัน แต่มีใบ ใหม่งอกแล้วแต่หัวตัน เห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หัวตันเหมือนกัน แต่ตันแบบมีใบใหม่แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องตกแต่งให้เขาเหมือนกัน นั่นก็คือการตัดใบทิ้งเช่นกันค่ะ เพื่อให้ใบเก่านั้นเนี่ยไม่แย่งสารอาหารใบใหม่เนาะ แล้วก็ตัดให้เขาค่ะ จะได้ไม่ตัน แต่เนี่ยเขาดีกว่าไอ้เคสเมื่อกี้ก็คือเขาตันก็จริง แต่ว่าเขาออกใบใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แล้วก็ตัดตึ๊บ ตัดทิ้งนะคะ ค่ะ การตกแต่งกิ่งเนี่ย เขาจะสูง จะพุ่มใหญ่ จะเล็ก อยู่ที่การแต่งด้วยกรรไกรของเรานะคะ คุณผู้ชม ถามว่าถ้าเกิดเขายาวมากๆ สูงมากๆเนี่ย เราสามารถตัดเป็น แบบเป็นเมตร 50 เซน 20 เซนได้ไหม ได้นะคะ คุณผู้ชม มันอยู่ที่เราตัด เราตัดให้เขาสูงแค่ไหน เขาก็จะสูงแค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเลย เพราะว่าใบใหม่เนี่ย เขาจะออกตามใบที่เราตัด เขาพร้อมที่จะ งอกใหม่ ตรงบริเวณเดิมที่เราตัดใบนั้นทิ้งนะคะ ค่ะ เนี่ย เห็นไหม ที่แทรกๆเนี่ย ที่เราว่าไว้ คือเขาจะอยู่ทุกใบเลยค่ะ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหน ถ้าเราตัดใบเขาทิ้งปุ๊บ มันก็จะงอกใหม่ตรงที่เดิมเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตอป่ากันนะคะ นี่ต้นนี้เลยตอป่า ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่บริเวณข้างใต้อะค่ะ แต่บางทีก็ ไม่เสมอไปนะคะ บางทีเขาก็อาจจะอยู่ด้านบนของการติดตาก็ได้ อย่างสมมติว่าอย่างอันเนี้ยเราเห็นว่าตาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ปกติเราก็จะเห็นเขาอยู่ด้านล่างของตา กุหลาบ แต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่เสมอไป เขาก็อาจจะขึ้นมาอยู่บริเวณ ด้านบนก็ได้นะคะ เขาจะไม่ยอมออกดอก เขาจะยืดยาว ออกมาเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็เขียว บางครั้งก็แดงนะคะ มีความใกล้เคียงกับกิ่งกุหลาบที่ออกดอกทั่วไป ซึ่งอาจจะแยกไม่ค่อยออก แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สังเกตไปเรื่อยๆ ต่อไปคุณผู้ชมก็จะสังเกตเป็นเองนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวล อยู่กับมันไปนานๆนะคะ เดี๋ยวก็รู้จักมันเองนะคะ เห็นไหมคะว่า ต้นเขาดู ดอกไม่ค่อยดกด้วย เห็นไหมจะมีแค่ 3-4 ดอกเอง แล้วกิ่งเขาก็เล็กด้วย ผอมแห้งแรงน้อย เพราะโดนแย่งสารอาหารกินไปหมด เนี่ยค่ะคือปัญหา เราต้องตัดมันทิ้งนะคะ อยู่ข้างใต้สุดเลย มาจากข้างล่างเลย ตัดทิ้งเลยค่ะ นะคะ ปล่อยเขาทิ้งไว้ เป็นเดือนเลย เขาก็ยาวออกเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็สวยเชียวนะคะ หลายคนก็หลงดีใจ โอ้ยกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงมั่งอะไรมั่งนะคะ ปรากฏเป็นตอป่านะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ เปรียบเทียบระหว่างตอป่ากับที่เขาแตกยอดใหม่ เห็นไหมหน้าตาเขา คล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยตอป่าเขาก็จะแบบ มีแต่ใบค่ะ ไม่ยอมงอกดอกอะไรทั้งสิ้นนะ แต่อันเนี้ย ตัวเนี้ยเขาเป็น แตกยอดแตกดอกนะคะ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมมีความแตกต่างกันมาก ไม่เหมือนนะ ลักษณะเขาเนี่ย ดูดีๆ เห็นไหมคะ ตัวเนี้ย ผ่านไปสัก1อาทิตย์เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่เขาก็จะแทงดอกออกมาแบบนี้ เราจับดูอะค่ะ ใบเขาจะคล้ายๆแบบสักๆขนๆนะคะคุณผู้ชมตอป่า คุณผู้ชมต้องดูแลในเรื่องของใบที่ไม่สวยด้วยนะ จะแห้งจะไม่สวยจะอะไรก็ตัดทิ้งให้ด้วยจะได้ไม่เป็นภาระของต้นนะคะ เขาจะได้เอาไปเลี้ยงสารอาหารที่ได้มาเนี่ยจะได้เอาไปเลี้ยงใบที่เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะ เนี่ยก็ตัดทิ้งไปเลยใบไหนไม่สวยเหลืองเหี่ยวแห้งก็ตัดทิ้งให้เขาด้วยค่ะ ในเรื่องของการรดน้ำนะคะคุณผู้ชม พยายาม อาบน้ำให้เขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารดแค่ตรงนี้ตรงโคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะเป็นอะไรเนี่ยค่ะ ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลย นะคะ เป็นการอาบน้ำให้เขาด้วย แต่ระวังอย่าให้เขาโดนดอกนะคะ ดอกอาจจะเสียหายได้ เพราะว่าการอาบน้ำแบบนี้จะดีมากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า บางทีเนี่ยเรามองไม่เห็นนะคะ ว่ามีเชื้อโรค มีแมลง มีอะไรหรือเปล่า การอาบน้ำให้เขาแบบนี้เป็นการดีนะคะ จะทำให้ใบเขาไม่เปื้อนไม่สกปรกแล้วเนี่ย เชื้อโรคเอยแมลงเอยต่างๆ ที่แทรกตัวอยู่ตามกิ่งตามใบเนี่ยก็จะได้ตายนะคะ หรือไม่ก็หลุด ออกไปบ้าง เป็นพืชที่ชอบกินน้ำนะคะ แนะนำว่าควรจะรดน้ำ วันละ1ครั้ง ในช่วงเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก หรือถ้าไม่ว่างอาจจะ2วันครั้งก็ได้ แต่ถ้า3วันครั้งเนี่ยไม่แนะนำ เพราะเขาจะเกิดอาการขาดน้ำ ทำให้ ต้นกิ่งใบดอกเอยอะไรต่างๆ จะแห้งเหี่ยวนะคะ สำหรับเรื่องแดดนะคะคุณผู้ชม กุหลาบเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วสามารถอยู่แดดได้ตลอดทั้งวัน แต่อย่างว่านะคะ ถ้าเขาโดนแดดตลอดทั้งวันเนี่ย แนะนำว่าน้ำเนี่ยก็ควรจะรดทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาโดนแดดเผาทุกวัน แล้วก็แดดแรงมากด้วยเนาะ บางสายพันธุ์ก็จะอยู่ในที่รำไร หรือ แดดครึ่งวัน อันนี้ต้องศึกษาว่ากุหลาบแต่ละสายพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยเขาชอบแดดแบบไหน ก็ควรจะปลูกในทำเลที่เขาชอบนะคะ แล้วก็มีข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง กุหลาบบางสายพันธุ์ ถ้าไม่โดนแดด กลิ่นจะไม่หอม หรือบางสายพันธุ์ ถึงแม้จะไม่โดนแดด เขาก็มีกลิ่นหอม ตั้งแต่เช้ายันค่ำยันดึกก็มีเหมือนกัน ลองไปสังเกตดูนะคะ บางสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะ มีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงเวลา ถ้าเราดมเขา ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น ตอนมีแดดกับตอนไม่มีแดด กลิ่นก็คนละเรื่องเหมือนกัน อันนี้ลองไปสังเกตดูนะคะว่าของเราเนี่ย เป็น แบบไหน